หาคำตอบให้แล้วนะคะสำหรับแจกเงิน หนึ่งพัน บาทในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกสี่ นี้เป็นเงินอะไรฟังด่วนเลยค่ะสวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็มาตอบคำถามนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะที่ถามบุ๋มกันเข้ามานะคะว่า ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกสี่ นี้มีเงินอะไรเข้าในบัตรคนจนตั้ง หนึ่งพัน นะคะซึ่งบุ๋มก็ดูนะคะว่าเอ๊ะมันเป็นเงินอะไรนะคะเท่าที่บุ๋มตรวจเช็คข้อมูลดูนะคะคือวันที่ สิบ นั้นนะคะก็จะมีเงินเข้าเพียง สาม กลุ่มแต่จะเป็นกลุ่มใดบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะแต่ก่อนรับชมก็อยากขอกำลังใจในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะค่ะสำหรับวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกสี่ นี้นะคะบุ๋มก็ตรวจสอบข้อมูลละเอียดแล้วนะคะว่ากลุ่มใดบ้างที่จะได้รับเงินนะคะก็จะมี สาม กลุ่มด้วยกันนะคะหนึ่งเลยก็คือจะเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะเดือนละหกร้อยบาทค่ะและคนที่ เพิ่งเกิดนะคะหรือคนที่เพิ่งไปลงทะเบียนนะคะก็จะได้รับเงินสมทบย้อนหลังให้ด้วยนะคะกลุ่มที่สองนะคะก็จะเป็นกลุ่มคนที่เป็นผู้พิการนะคะที่มีบัตรคนพิการค่ะจะได้รับคนละ
แปดร้อยบาท
นะคะส่วนคนพิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะก็จะได้รับนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ และกลุ่มที่สามนะคะก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะซึ่งทางรัฐบาลนั้นนะคะก็จะทำการจ่ายเงินนะคะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะเดือนละ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามขั้นบันไดอายุนะคะและสุดท้ายนะคะในบัตรคนจนนั้นมีไหมสรุปแล้วไม่มีนะคะถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนเห็นว่าข่าวไหนที่มันมีเงินเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นหรือบัตรคนจนนั้นก็คือไม่จริงนะคะก็จะมีเพียงหลักๆก็คือสามกลุ่มนี้เท่านั้นค่ะซึ่งทางรัฐบาลนะคะจ่ายเป็นเบี้ยยังชีพนะคะทุกๆเดือนให้อยู่แล้วนะคะก็ก็ตามนี้เลยนะคะตามข้อมูลนี้เลยแต่ถ้ามีเงินเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรอื่นๆเพิ่มเติมนะคะบุ๋มก็นำมาแจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะคะข่าวจริงแท้แน่นอนค่ะและสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะอยากสอบถามข้อมูลหรือว่าอยากให้บุ๋มเพิ่มเติมข้อมูลในเรื่องใดนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวบุ๋มจะไปหาข้อมูลจากทางรัฐบาลนะคะมาทำเป็นคลิปตอบคำถามให้แบบนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี